วันนี้มีของมาส่งหลายอย่างเลยค่ะ ดูนะคะมีอะไรบ้าง กล่องนี้เป็นอาหารเปียก อาหารกระป๋องอาหารเปียกสำหรับ เป็นอาหารของมองค่ะ อาหารไตของมอง โอ้ยแม่ก็แกะยากเหลือเกิน เนี่ยค่ะ ของยี่ห้อนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันคล้ายๆกันเป็นอาหารไต สำหรับมองแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารของเรยันคณิน สำหรับไตเหมือนกันค่ะสำหรับโรคไต แล้วก็ในกล่องใหญ่อันนี้เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าเป็นถุงใส่มองสำหรับเวลาที่ แม่กิ่งต้องให้น้ำเกลือมองค่ะ เหมือนอย่างที่ของบ้านแม่เกียงที่เวลาให้น้ำเกลือทับทิมอะค่ะจะใส่ให้เขา แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ อันนี้แม่กิ่งอันนี้น่าจะเป็นเปค่ะ น่าจะเป็นเปของเด็กๆแม่กิ่งยังไม่ได้แกะดู แล้วก็อันนี้ก็เป็นถ้วยสำหรับใส่แอลกอฮอล์ค่ะ ถ้วยสแตนเลสสำหรับใส่ชุบแอลกอฮอล์เวลาที่แม่กิ่งจะต้องให้น้ำเกลือมองเช็ด ให้เขา แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นวิตามินของมองค่ะ วิตามินสำหรับมองสำหรับโรคไต มาห้ากล่องเลยค่ะ ห้ากล่อง ห้ากล่องเลยแล้วก็นี่ข้างล่างสุดนี่คืออะไรเอ่ยอันนี้สำหรับแม่กิ่งค่ะ เป็นของกินแม่กิ่งขนมอะไรนะเขาเรียกขนมกายศาสตร์เหรอคะ อะไรศาสตร์ใช่ไหม อันนี้สำหรับแม่กิ่ง ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นที่เรามีของมามากมายแบบนี้ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยค่ะ ที่ท่านได้เมตตาแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆแล้วก็มองมากๆเลยที่ท่านได้เมตตา อะไรที่มองเขากินท่านก็จะซื้อให้น้องกินค่ะ เหมือนอย่างอันนี้เหมือนกัน แม่กิ่งบอกว่าน้องจะชอบกินตัวนี้ท่านก็จะซื้อมาให้ท่านซื้อมาให้เรื่อยๆเลยค่ะ พอหมดท่านก็ซื้อมาให้ใหม่ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาพวกเรา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ และขอให้ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะต้องลองดูค่ะ เดี๋ยวแต่วันนี้แม่กิ่งคงยังต้องไปให้น้ำเกลือที่ พามองไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลไปฝึกก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าแม่กิ่งฝึกสำเร็จแล้วแม่กิ่งจะให้น้ำเกลือกับน้องเอง แล้วเราค่อยมาดูน้องใส่ชุดกันนะคะว่าเป็นยังไงแล้วแม่กิ่งจะทำได้ไหม เป็นกำลังใจให้แม่กิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งมาพามาอัปเดตอาการของมองค่ะ มาอัปเดตอาการของมองกับเด็กหลังบ้านของเราว่า วันนี้ มีอะไรปั่นป่วนบ้าง ส่วนมองนี่ก็คือวันนี้น้องจะมีอาการไม่กินอาหารเองค่ะ ก็อาการเหมือนเดิมคือเวลาแม่กิ่งจะเตรียมทำอาหารให้กินน้องจะวิ่งหนี แต่บางวันน้องก็จะวิ่งเข้าหา วันไหนที่น้องวิ่งเข้าหามาขอกินแม่กิ่งจะรู้สึกดีใจมากค่ะ แต่วันนี้น้องวิ่งหนีอีกแล้ว แต่ว่าถึงแม้น้องจะวิ่งหนียังไงแต่ว่าแม่กิ่งก็ ป้อนน้องเอาค่ะ ถ้าวันไหนที่น้องกินเองแม่กิ่งก็ปล่อยให้กินเองแต่ถ้าวันไหนที่น้องไม่กินเองแม่กิ่งก็จะป้อน วันนี้แม่กิ่งก็ป้อนอาหารไตที่ผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาส่งมาให้ค่ะ แม่กิ่งก็เอาป้อนน้อง แต่ก็ยังโชคดีค่ะที่น้องยังกินน้ำอยู่ เท่าที่แม่กิ่งเห็นน้องก็ยังกินน้ำได้ดีอยู่ค่ะ ก็ดูแลกันไปค่ะ แล้วก็ตามเคยแม่กิ่งก็วันนี้ก็จะพาน้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม แล้วก็แม่กิ่งเองก็จะฝึกกับคุณหมอเหมือนเดิมค่ะ ฝึกให้น้ำเกลือน้องเองอีกวันหนึ่งของวันนี้ เมื่อวานนี้แม่กิ่งก็พอทำได้ค่ะ พอทำได้ <coughs> โชคดีอย่างตรงที่ว่ามองเขาไม่ดิ้นมากหรืออาจจะมีคนช่วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเมื่อวานนี้ ก็ยัง ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะคือแม่กิ่งก็จับน้องแล้วก็ทำเลย แต่ว่า ถ้ามาทำที่บ้านเองก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงค่ะ แต่ขั้นแรกแม่กิ่งก็จะพยายาม ต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องฝึกทำให้ได้เพื่อ เราจะได้ให้น้ำเกลือเขาได้ทุกวัน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วน้องต้องให้น้ำเกลือทุกวันค่ะ เหมือนกับอาการน้องก็จะทรงๆสุดๆแบบนี้ค่ะ พอดีแม่กิ่งเปิดแสงก็เลยสะท้อนที่ตาน้อง แล้วส่วน อันเนี้ยค่ะบองโก้ พี่ทิวทองสร้อยทองสุก ทำไมลูก ฮะ สาวน้อยอ้อนแม่เนี่ยทองสุกโอ้ อ้อนอะไรแม่ลูก แล้วก็แม่กิ่งก็จะพามาความวุ่นวายพามาดูความวุ่นวายอีกอันหนึ่งของเช้านี้ของบ้านเราค่ะ คนนี้ค่ะลาเต้ วันนี้ลาเต้น้องมีอาการติดสัดแล้วค่ะ ไล่กัดคอทองไล่กัดคอลิซ่า ไล่กัดคอน้อง ร้องแล้วก็กัดคอน้องค่ะคือติดสัดแล้ววันนี้ของลาเต้เรา แม่กิ่งก็เลยต้องพยายามแยกลิซ่ากับลาเต้ออกจากกัน ก็ยังไงก็คงต้องพาไปทำหมันค่ะ แล้วก็แม่กิ่งก็อยากจะขอความเมตตาจาก FC ทุกท่านค่ะ ช่วยสนับสนุนค่าทำหมันของเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่า แม่กิ่งจะเอา แม่ทองอำไพ ไปทำหมันด้วยแล้วก็ลาเต้ด้วยค่ะ ลาเต้ก็แล้วก็ ถ้ากำลังทรัพย์พอมีแม่กิ่งก็จะเอาหลุยกับลักกี้ด้วยค่ะ เอาหลุยกับลักกี้ไปทำด้วย แล้วก็เด็กๆสามกุมารน้อยของเราก็จะมีฉีดวัคซีนเหมือนกันค่ะ เด็กๆสามกุมารฉีดวัคซีนวันที่7ยังไงก็ขอความเมตตาจาก ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ช่วยให้เด็กๆได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ช่วยให้เด็กๆได้ทำหมันด้วยค่ะ ขี้บ่นค่ะไม่ต้องเข้าไปหาน้องเลยลูกไม่ต้องเข้าไปหาลิซ่าเลยนะลิซ่าอยู่ในนั้นนะ พยายามที่จะหาน้องค่ะ หาน้องแล้วก็กอดกัดคอน้องน้องก็จะวิ่งหนี ลิซ่าเขายังตัวเล็กอยู่ค่ะยังไม่ติดสัด แต่พ่อหนุ่มคนนี้ติดก่อนแล้ว ยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่จะเมตตาพวกเรามาให้เด็กๆได้ทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนค่ะ แต่กลุ่มที่ทำหมันถ้าเกิดว่ากำลังทรัพย์มีพอแม่กิ่งก็จะทยอยเอาไปทำก่อนเลยค่ะ คนไหนทำได้ก็จะทำ ขอบพระคุณมากค่ะ ลิซ่าของเรา อยู่ห่างพี่ลาเต้นะลูก ลิซ่าอยู่ห่างพี่ลาเต้นะ ดีว่าช่วงนี้ สาวๆออกมาไม่ได้ค่ะ สาวๆนครสวรรค์ออกมาไม่ได้เพราะว่าช่องตัวอ้วนขึ้นและช่องมันเล็กแล้วเขาก็เลยไม่มุดแล้วค่ะ